ชาดาเซ็นจริงย้ำเพิกถอนอัลไพน์อำนาจของรองปลัดนะครับมทหนึ่งเนี่ยหรือว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยรับนะครับว่าชาดาเนี่ยเซ็นปมอัลไพน์จริงดุลยพินิจถูกล็อกนะครับโดยกฤษฎีกาต้องคืนธรณีสงฆ์ก็คือนะครับตอนที่ก่อนที่คุณชาดาจะพ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยก็มีการเซ็นนะครับ ความเห็นของอัลไพน์แต่นะครับอำนาจนะครับจะอยู่ที่รองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ต้องรอดูนะครับต้องรอดูว่าเป็นยังไงนะครับมทหนึ่งหรือคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยรับว่าชาดาเนี่ยเซ็นปมอัลไพน์ให้ยึดกฎหมายอย่างเคร่งครัดก่อนพ้นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจริงย้ำอำนาจการเพิกถอนเป็นของรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับแย้มทางออกมีไม่มากนะครับดุลยพินิจถูกล็อกมาโดยแนวทางกฤษฎีกาต้องคืนธรณีสงฆ์ชี้กรมที่ดินงานหนักหน่อยแจงเหตุเพิกถอนเพียงเตรียมนะครับเงินชดใช้ตาม